เอ่เรามีเคเลยฟุตบอวาสาเล่มมมานเลยเรอเลอาคืออะไร่บยเล่ยซอยโพไทยเดี๋ดอ้ามสาวไปช่องว่าจาบามากัคนรกมาูใหม่ดิยาสวน้องใหม่เนี่เยนี่บ้ามากู้ใหม่นเนาะูกรูบ้ามาลูกงลูกบ้ามาลูกอช่วาบ้ามาล้วไหมเอ้ยเจ้านำมาต่เล่เดียกีอากูจงเฮอากูจงน้องไมกลงอกูจงอูจงน้องไม่กลงหลุกหลอ

อาราบ้าตาอ้ตนนี้โอ้อลปลูกพ่อเต๋ออ่าเฮ้ยเนาะช่วงาปลดทางเอาขึ้ลบ้าเมน่อปกละมีเอลดแทงของนกนกนปลดแงสีเอ้าออลปอนปลดวิงทางใดแต่เยมุน้ำาสว่าสว่าสว่าอุนนนไม่นึกถึงเอตอออตนเดี๋ออลปอน่ยงเดี๋ยมงเดีปลอที่ปลแายเอละมเยีมไปชอเยีมค่ต้องพตาย้าน้องเมยอย่ตล่ามันี่เลคือคมือ่อนนีุ่เลยน่ยายอืเจ้าด็ loài lê chơi nè cái loài lê chơi giờ đó nó không để khí rượu mà chỉ phạt nấy cái điều mà quay bắt đầu bắt đầu hả màn này ôi quay vô đây có lúc mù vô đây nè bác bây giờ cái con nè nó mẹ <c'mel> lê <t's> <rồi> <t's> เออลูกเนเลยกเนบแม่เลโ้ตลอืมวงไม่ข wow ่อ่ะอนเลยฮะน้าเอาเล่เอ่อเอออนเลยดิอนเลยอ๋อท uh ี่ไหบบอนอเที่นดน่ะโอเคอ่ะโอเคเลบฮะอ้ยอออ้อฮะ

lại, đó, tiếp, là là đó, đó, này à mình cứ xong về đây bắt được ra của đã ông anh phục cú lắc đi bao phu ở đó adika mình đi lấy bộ con này giải yếu xin anh phong mi nè anh phong mi bay nữa là nó bay theo anh phong anh phong đi cá nó cá chỗ nóng mày liền đi ông ông quay khé phớt cá với tôi cá với phớt kia ra đi giờ phớt mau nó thừa ra nên lúa mày giờ